เรามาร่วมใจกันอธิษฐานตอบสนองถ้อยคำของพระเจ้านะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ขอบคุณพระองค์ สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่มาในวันนี้ ที่ให้ถ้อยคำของพระองค์นั้น มีพลัง และมีพลานุภาพ เข้ามาในชีวิตของเรา เข้ามาในใจของเรา เข้ามาในจิตของเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำที่เป็นชีวิต ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำ ที่ทรงฤทธิ์ ขอบคุณพระองค์สำหรับการเผย ให้เห็น พระวจนะคำของพระเจ้าเผยให้เห็น จิตวิญญาณและหัวใจของเรา ว่าเราคิดเช่นใดนะครับ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ เวลานี้ขอพระองค์ทรงอวยพร พวกเราทุกคน ที่จะมีหัวใจ ที่จะติดสนิทกับพระเจ้าที่จะสนใจในพระวจนะคำของพระองค์ในทุกๆวันขอพระองค์ทรงเสริมกำลังในการทำงานในการดำเนินชีวิตที่เราจะติดสนิทกับพระเจ้า ด้วยหัวใจ ขอพระองค์ทรงเปิดเผยและชันสูตรหัวใจของพวกเราที่เราจะเข้าถึงพระองค์เข้าถึงพระที่นั่งของพระองค์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์
อาเมน สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พงศ์เจ้าข้าพระเจ้า สำหรับกำลัง กายแล้วก็กำลังใจที่เรามีอยู่ ตั้งแต่ เช้าจดค่ำพระองค์เจ้าค่ะเราทำภารกิจบริการต่างๆในพระคุณของพระองค์ในร่มฤทธิ์ของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าไม่มีอะไรดีไปกว่าที่เราอยู่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์มีถ้อยคำของพระเจ้ามีการสามัคคีธรรมมีการร้องทูลพระเจ้าข้าพเจ้าเรื่องต่างๆที่เกินกำลังของเราและต้องการพึ่งพาพระเจ้านั้นต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าร่วมกันพระองค์เจ้าข้าพเจ้าสองสามคนอยู่ที่ใดร้องทูลกับพระองค์พระองค์เจ้าข้าพเจ้าแล้วพระองค์ทรงฟังพลังของพระองค์เจ้าข้าพเจ้าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเราไม่ได้ อธิษฐานหรือนำเรื่องราวนั้นพระเจ้าค่ะมามาพูดโดยหน้าที่พระเจ้าค่ะให้ผ่านไปวันๆแต่เรากราบทูลขอด้วยความเชื่อและมุ่งหมายใจว่าเราจะได้รับด้วยขอพระองค์ทรงเป็นคำตอบให้กับเราแล้วเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเราตั้งแต่เราอธิษฐานกันพระองค์เจ้าข้าพเจ้าหลายเรื่องขอ สรรเสริญพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายคนเจ็บป่วยก็หายป่วยพระองค์เจ้าข้าพเจ้า ความอ่อนแอในจิตวิญญาณและการไม่เติบโตด้านใดด้านหนึ่งของ เราทุกๆคนก็เติบโตสิ่งที่เราไม่ไม่เข้าใจพระเจ้าข้าพเจ้าพระองค์ก็คลี่คลายขยายให้เข้าใจในพระประสงค์ของพระองค์เจ้าต่อจากนี้ไปพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอพระองค์ทรงสำแดงแล้วให้เราทุกคนนั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้าคิดทบทวนถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพราะพระองค์พระองค์เจ้าข้าไม่เคยหยุดพระองค์ไม่เคยนิ่งพระองค์ไม่เคยเพิกเฉยเมื่อเราร้องทูลด้วยน้ำตาไหลและด้วยความเชื่อเวลานี้ลูกกราบทูลอธิษฐานพระองค์เจ้าข้าพเจ้าสำหรับค่าใช้จ่ายสำหรับคริสตจักรพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเราขอจนกว่าจะได้เราเคาะพระองค์เจ้าข้าประตูพระพรนั้นจะเปิดออกขอพระเจ้าทรงปิดบัญชีและเตรียมพระองค์เจ้าข้าพเจ้างบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายที่รอเราอยู่พระองค์เจ้าข้าเพื่อเคลื่อนชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนที่อุทิศตนพระองค์เจ้าข้าพเจ้าถวายเวลาที่รับใช้พระเจ้าแต่เงินและทองเป็นของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดพระองค์เจ้าข้าพเจ้า การอวยพรมาถึงไม่ว่าจะมาพระองค์เจ้าข้าจากพวกเราเองพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่เป็นบุคคลแห่งพระพรรับพระพรให้พระพรเหยียดออกและถวายด้วยแล้วมาจากช่องทางอื่นที่รักงานของพระเจ้ารักภารกิจของพระเจ้าเมื่อได้ยินเสียงอธิษฐานของเราพระองค์เจ้าข้าพเจ้าถ้าพระองค์ทรงพระองค์เจ้าข้าพเจ้ามีแผนการที่ดีให้ผู้นั้นจะได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าข้าพเจ้าก็ขอพระองค์ทรงตรัสทรงพูดทรงนำเจ้าค่ะชัดเจนสำหรับผู้ที่มีภาระใจและถวายสนับสนุนคริสตจักรของพระองค์ไม่ใช่คริสตจักรของเราข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระเจ้าการงานของเราทุกคนอาจารย์ลอยพระเจ้าธุรกิจการขายรถนิสสันป้ายแดงขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเพจนี้พระเจ้าข้าพเจ้าให้การเจรจาการซื้อขายไม่ว่าจะลูกค้าที่นัดหมายแล้วลูกค้าที่กำลังตัดสินใจหรือลูกค้าพระเจ้าข้าพเจ้าที่กำลังรอที่จะซื้อรถด้วยขอพระเจ้าจงโปรดให้ผู้รับใช้ของพระองค์คนของพระองค์เจ้านั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้ามีพรอย่างอัศจรรย์และมีพรสมควรที่จะได้รับด้วยพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าการงานของข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าและพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นน้องนิดการค้าขายพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาครอบครัวน้องมิตรน้องเอมแม่นงพระองค์เจ้าข้าพเจ้ารวมถึง น้องนัดด้วยขอพระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าข้าให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัว ที่มีใจพันผูกพระองค์เจ้าข้ากับองค์ผู้เป็นเจ้ารับพระพรและเห็นพระพรและมีความเชื่อมากขึ้นพระองค์เจ้าข้าอุทิศ เวลาเสียสละเวลา เข้ามาฟังถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อเสริมสร้าง ชีวิตของเขาให้ เข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้นอวยพรการค้าขายของเขาสุขภาพด้วยพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ลูกจึงอธิษฐานพระเจ้าข้าพเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้พระเจ้าข้าด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ
อาเมน
เรามาอธิษฐานกันต่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องพวกเรา และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อ พันธกิจของคริสตจักร ที่เรา ทำอยู่นั้น ขอพระองค์ทรงเปิดหัวใจที่เราจะ ดำเนินงานดำเนินการได้อย่าง เร็วไว ในการที่จะมาเปิด สาขาของคริสตจักรร่วมฤทธานุภาพ ที่กรุงเทพ ขอพระองค์ทรงทรงปกคลุมและปกป้องคำอธิษฐานของพระองค์ และขอพระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงในการที่เราจะทำกิจนี้ร่วมกัน ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อทีม ผู้นำเจ็ดสิบ ขอพระองค์ทรงอวยพรที่จะมีทีมผู้นำเจ็ดสิบในคลาสแรก เจ็ดสิบ คนครบบริบูรณ์ ขอพระองค์ทรงนำพาที่พวกเรานั้นจะเป็นเจ็ดสิบคนแรกในการที่จะติดสนิทกับพระองค์ จะได้ยินเสียงพระองค์ จะได้ รับรู้ถ้อยคำของพระองค์ และการเกิดผลที่มาจากพระองค์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอให้การอธิษฐานของลูกนั้น จะไม่มีสิ่งมา ขัดขวางและ ลักขโมยไป ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ เอ่อ ใจพลิกหงายพลิกคว่ำ <laughs> ใจพลิกหงายพลิกคว่ำตลอด ขอบคุณพระเจ้าที่ เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้ข่าวไม่ค่อยดีสำหรับลูกค้านะครับ ที่เซ็นสัญญาไป เอ่อ score credit score ออกมาไม่สวยนะครับ มันก็จะเหลือแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ เมื่อเช้า ก็อธิษฐานกับพระเจ้านะครับ ว่ายังไงเคสนี้ลูกขอแล้วกัน เพราะว่าถ้าเคสนี้ ไม่ได้เนี่ย มันหนักหลายอย่างนะพระองค์ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อกี้นี้เองนะครับ สัญญารถใหม่ผ่าน แต่ตอนนี้กำลังรอลุ้นในเรื่องของเอ่อรถคันเก่าอยู่นะครับ ว่าจะจบแบบไหน ก็ขอบคุณพระเจ้า อย่างน้อยเนี่ย เรามองเห็นตอนนี้ว่า เรามีเอ่อสิบรถ สามพัน แล้วนะครับ สามพัน บาทเนี่ย ยืนพื้นแล้ว มีแล้วนะฮะ ก็ น่าจะได้วันเสาร์นะครับ แต่ว่ากำลังลุ้นอยู่ว่าถ้ารถเก่ามันจบสวย นะ ก็อาจจะมีเพิ่มอีกนะฮะ ก็อธิษฐานต่อไปครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ต่อสู้มากครับ ต่อสู้มากมายเลยนะ หลายอย่าง ซึ่ง ซึ่งแบบว่า เอ่อ ถ้าคนไม่เข้าใจนะครับ ก็จะรู้สึกแบบว่า เอ๊ะ ไหนบอกว่าเป็นคริสเตียนลูกพระเจ้าแล้วจะต้องขายดีจะต้องอะไรเงี้ย แต่มันคนละลูกครับ ลูกของผมตอนนี้เนี่ย มัน มัน ลูกมันใหญ่อะครับมันก็ต้อง จ่ายราคาเยอะ นะหัวเข่าต้องคุกเข่าเยอะๆให้ช้ำไปเลย <laughs> และข้อสำคัญก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างที่บอกครับผมไม่ได้ปรารถนาที่จะรวยนะครับ แล้วจะสบายหรือมั่งมีไม่ไม่ได้มีในในหัวใจเลยครับขอแค่ให้มันมีจ่ายนะครับแล้วผ่านไปได้แบบวันต่อวันแบบแฮปปี้กับพระเจ้าเนี่ยผมโอเคแล้วแต่ว่าผมเป็นเป็นห่วงงานของพระเจ้าเป็นห่วงคริสตจักรนะครับเพราะนั้นนึกถึงงานของพระเจ้านึกถึงคริสตจักรให้อย่าลืม อธิษฐานเผื่อผมและครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปวันก่อนนะครับมันเป็นช่องทางที่ที่ง่าย นะครับแล้วก็ พร้อมเลยผมพร้อมจ่ายนะครับถ้าพระเจ้าอวยพรคนอื่นผมไม่รู้เขาจะพร้อมจ่ายหรือเปล่าแต่สำหรับครอบครัวเราเราพร้อมจ่ายทันทีนะครับ จะเท่าไหร่ก็ได้เราก็ยินดีจ่ายจะเป็นล้านเป็นแสนกี่หมื่นเราก็จ่ายทันทีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ สิ่งที่พระองค์นั้นทรงตอบคำอธิษฐานลูกและ คำอธิษฐานของพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อลูก ขอพระองค์ได้โปรดที่จะทรงนำและผลักดันและอวยพรลูกต่อไปพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุด และเพื่อที่ณเวลานี้ ลูกยินดีที่จะให้พระองค์นั้นทรงใช้ลูกน้ำพักน้ำแรงน้ำมือและทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ลูกมีเพื่อพันธกิจของพระองค์อย่างสัตย์ซื่ออย่างตั้งใจอย่างเต็มใจด้วยความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระองค์นั้นทรงใช้ลูก ขอพระองค์ ได้โปรดที่จะอวยพรลูกและได้รับเกียรติผ่านลูกและน้ำมือและการงานและชีวิตของการรับใช้ที่เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างและเป็นเสียงอันดังเพราะการกระทำชัดเจน ขอพระองค์ได้รับเกียรติและขอพระองค์ทรงอวยพรเราต่อไปและ ขออวยพรทุกคนด้วยที่มีหัวใจที่จะตามเรามาที่จะตาม ข้าพระองค์มา ด้วยหัวใจที่จะถวายงานแด่พระองค์ อธิษฐานและขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน เราคิดถึงอ่า ภารกิจของเรานะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับ ข่าวดีที่อาจารย์รอยได้แจ้งมา เรารู้ว่าพระเจ้ามีเวลาที่ดีที่สุดนะคะ การรับใช้พระเจ้าคือการวางใจพระเจ้านะคะการรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ ทุกข์ใจหรือกังวลกระวายใจ นะคะขอบคุณพระเจ้าเราเรียนรู้ด้วยกัน รับพระคุณรับพระพร นะคะพระเจ้าจะโชว์เราพี่น้อง พระเจ้าจะโชว์เราในแผ่นดินโลก และพระเจ้าจะสวมมงกุฎให้กับเราในแผ่นดินสวรรค์และมงกุฎของเราเราจะถอดและวางถวายแด่พระองค์ เราถวายมงกุฎแด่พระองค์ในวันนั้นด้วยกันถ้าเรา รับใช้พระเจ้าแล้ววันที่เราพบกับพระองค์ที่พระที่นั่งในการพิพากษา แล้ว เราไม่มีมงกุฎถวายพระองค์แสดงว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราไม่ได้ต่อสู้เราไม่ได้ทนทุกข์อะไรเลย แต่มงกุฎของพวกเรานับวันยิ่งสวย ส่องประกาย แน่นอน ขอบคุณพระเจ้านะคะน่าจะอธิษฐานเผื่อสำหรับภารกิจที่ราชวัตร วันนี้ ไปลิงก์ กับอาจารย์ ทิวานะคะทิวาคนเยี่ยม ที่เคยคุยกับอาจารย์ไว้เป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิง ลูกเรียนมหาลัยที่เกษตรเมื่อก่อนอยู่พระรามสอง แล้ว เมื่อลูกเรียนมหาลัยก็ย้ายปิดโบสถ์เลยนะ ก็มีสภาวะเหมือนกับแม่แดงนี่แหละเป็นศิษยาภิบาลหญิงที่ต่อสู้มากนะคะเช่าโบสถ์เดือนละหมื่นกว่านะนะคะเป็นอยู่เป็นสิบปีนะคะสมาชิกก็แบบไปไปมามาหายไปก็ สามีมีเงินเงินเดือนสามหมื่นกว่าก็ จ่ายค่าเช่าโบสถ์ก็นะคะแล้วลูกเรียนมหาลัยก็ต้องปิดโบสถ์ ไปเช่าบ้านอยู่แล้วก็ ส่งลูกเรียนมหาลัยที่เกษตร นะเกษตร นี่ลูกใกล้จบแล้วก็ทวงถามว่าวันนี้นิมิตราชวัตรของเรายังอยู่ไหม เขาบอกว่ายังไม่เคยลืมพร้อมเมื่อไหร่ ทางนี้พร้อมแล้ว เขาบอกพร้อมได้เลยก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง ไม่ว่าจะอย่างไรพี่น้องใครจะหัวเราะเยาะเราว่าโอ้โห เตี้ยอุ้มค่อม ไม่มีจะ จุดจุดจุดกันแล้วแล้วยังจะอย่างงู้นอย่างนี้พี่น้องคะ การงานของพระเจ้า อัศจรรย์เสมอถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่เล่นบทนี้จะไม่รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน เมื่อพระคุณความรักของพระเจ้าเลือกและเรียกและใช้เรา พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมีเกียรติมากที่สุดในโลกพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเป็นงานพระองค์ข้าพเจ้าถวายพระองค์เจ้าข้ามงกุฎและดวงวิญญาณพระองค์ข้าของเราแต่ละคนที่สนองตอบการทรงเรียกพระองค์เจ้าข้าอย่างดีแล้วเราตามพระองค์เราตามพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราตามพระองค์ทุกก้าวเดินเราตามรอยพระบาทของพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะนำไปในที่มืดเราก็มั่นใจว่าเราจะไม่พลาดพลั้งตกเหวพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าตายพระองค์จะพาไปที่สว่างแล้วก็รู้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าสิ่งนั้นพระองค์เจ้าข้ามีอะไรบ้างพระองค์พาไปที่ที่สูงพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเราก็ไม่หวาดกลัวพระองค์พาในเบื้องต่ำที่เราจะต้องทนทุกข์และการขัดสนยากจนเจ็บป่วยพระเจ้าข้าคับแค้นใจแต่เราก็มีกำลังขึ้นเพราะว่าพระองค์ทรงปลอบโยนอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพระองค์ทรงพาให้เรานั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขาดแคลนและขัดสนบ้างชั่วคราวพระองค์เจ้าข้าทำให้เรานั้นพิสูจน์ความเชื่อและความไว้วางใจเป็นเป็นบทพิสูจน์ชีวิตว่าเราเชื่อและเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไม่ได้ทิ้งความเชื่อเราจะไม่โทษพระเจ้าเราจะไม่นอยพระเจ้าเราจะไม่โวยวายแต่เรายิ่งรักพระองค์มากยิ่งขึ้นเพราะพระองค์กำลังสอนเราด้วยวิธีการที่อัศจรรย์มากพระเจ้าขอพระเจ้านำพาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพันธกิจทั้งสามแห่งของเราไม่ว่าจะเป็นที่หัวหินป่าเด็งพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและที่เขากระปุกและเรากำลังจะพระองค์เจ้าข้า ปลูกและบุกเบิกพระเจ้าค่ะที่กรุงเทพด้วยที่ราชวัตรขอพระเจ้าทรงนำพาพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าพี่น้องที่มีเชื้อมีสายสัมพันธ์แห่งความเชื่อที่จะร่วมงานกับเราพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ใครไม่ไปเราไปใครไม่ตามเราตามใครไม่แบกกางเขนเดินตามพระองค์เราจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเมื่อตัดสินใจแล้วพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าจับคันไถและพวกเราจะไม่หันกลับโดยเด็ดขาดพระเจ้าเราจะจับมือไปด้วยกันจับใจไปด้วยกันร้องไห้ไปด้วยกันยิ้มไปด้วยกันหัวเราะด้วยกันทนทุกข์พระองค์เจ้าค่ะอร่อยพระเจ้าค่ะโดยอาหารที่เรามีบริการอดไปด้วยกันด้วยพระองค์เจ้าค่ะแต่สิ่งเหล่านี้พระองค์เจ้าค่ะเราถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ เวลานี้เรามาอธิษฐานกันต่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซู เวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ และเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อนะครับ แม่แดงนะครับ ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องนะครับ ชีวิตและจิตวิญญาณ โดยเฉพาะกำลังในการรับใช้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำพาที่พระองค์จะทรงให้แม่แดงนั้นมีกำลังเกินร้อยในการที่จะรับใช้พระเจ้าในการที่จะทำงานของพระองค์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการปกป้องที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนอาเมนอาเมนขอบคุณค่ะวู้อาเมน
ขอบคุณพระองค์ที่เทพระพรตามคำอธิษฐาน เราร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์แตะใจให้ห้าพลังหนุ่มทีมอนุชน ได้เข้ามาร่วมเล่นดนตรีกับในคริสตจักรหัวหิน และพระพรของพระองค์มีข่าวดีแว่วๆมาว่ามีได้น้องพีกับน้องเพชรจะลงไปในวันอาทิตย์นี้ ขอพระองค์ทรงแตะหัวใจน้องเมืองและน้องนัทแล้วก็น้องไงเซ็กซึ่งเป็นผู้นำแตะหัวใจให้มาร่วมเล่นดนตรีในเพื่อฝึกฝนในการนมัสการการเพลงพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมนครับ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ
อาเมนค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซู วันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อ ครอบครัวพี่แป้งนะครับ เป็นพิเศษในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรงนำพาทั้งจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นแม่ ไม่ว่าจะเป็นสามี ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้อง ขอให้การอัศจรรย์นั้นมาสู่ครอบครัวของพี่แป้ง และขอพระองค์ทรงรักษาแม่ของพี่แป้งให้หายโดยเร็ว ให้หายอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะพระองค์ทรงรัก และเราก็รักพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยให้แม่ของพี่แป้งหายอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยพระโลหิตของพระเจ้า ด้วยรอยแผลเฆี่ยนตีของพระเจ้า ที่ถูกเฆี่ยนตี ขอพระองค์ทรงรักษาด้วย ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมน
และลูกขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของนดานะครับ
เมนค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูในนี้ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของนดา และสามีคือพี่แดง ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้อง ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงรักษาโรคที่เป็นอยู่ โรคไวรัสตับอักเสบบี ขอพระองค์ทรงรักษาให้หายอย่างน่าอัศจรรย์ ขอพระองค์ทรงปกคลุมและปกป้องลูกที่อยู่ในท้องของนดา ให้เกิดมานั้นแข็งแรงครบ สามสิบสอง ประการ และมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเหมือนพระองค์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอให้บุตรที่หลงหายของพระองค์นั้นกลับมายืนในตำแหน่งของพระองค์ ลูกอธิษฐานและขอพระองค์ทรงอวยพร และ และปกคลุมปกป้องพี่แดง โดยเฉพาะการหนุนใจที่จะให้พี่แดงนั้นมาหาพระองค์เข้ามาอยู่ในทางของพระองค์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนค่ะ อธิษฐานนะคะสำหรับภารกิจแม่ม่ายและเด็กกำพร้านะคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ แม่อ่อนจะเป็นแม่ม่ายนะคะกำลังจีบแม่อ่อนให้น้องกับน้องแป้งนะคะ มาอยู่ที่คริสตจักรพี่ป่าเบงเพื่อแม่แดงจะได้มีเพื่อนนะคะ แล้วก็ปิดช่องโหว่รูรั่วนะคะ ที่จะไม่มีปัญหาสำหรับชีวิตของแม่แดงแล้วก็พวกเราทุกคนด้วยนะคะก็ขอให้การจัดเตรียม พระเจ้าถ้าไม่ใช่แม่อ่อนนะคะ ก็ขอใครก็ได้นะคะ ที่พระเจ้าจะส่งเข้ามาข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเป็นที่วางใจพระองค์เป็นศักดิ์และศรีแก่ชีวิตของเราพระองค์เป็นโล่พระองค์จะข้าพระเจ้า พระองค์เป็นดั้งพระองค์เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเลยค่ะภารกิจหญิงม่ายเด็กกำพร้าที่ข้าพระองค์มีภาระใจลูกรู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นที่รักพระเจ้าจะเข้ามาอยู่นั้นนะคะมีจิตใจที่มอบถวายอุทิศตนพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้ากับ การใช้เวลาในการรับใช้การใช้เวลาในการเฝ้าวิงวอนอธิษฐานกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยถ้าเด็กกำพร้าก็ขอให้เขานั้นพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้า ได้พบกับ ความรักของพระเจ้าได้พบกับครอบครัวพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าที่เสริมสร้างเขาให้เติบโตขึ้นบริการในทางกายภาพและจิตวิญญาณด้วยขอให้ พวกเราเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่พระองค์เจ้าค่ะเป็นครอบครัวที่จะดูแลพวกเขาเด็กค่ะเป็นลูกเป็นหลานที่จะต้อนรับเขาอย่างดีขอพระเจ้าทรงโปรดนำพวกเขามาขอพระเจ้าทรง ที่จะให้ภารกิจนี้เลยค่ะ เกิดขึ้นพวกเราจะได้เรียนรู้พวกเราจะได้มีเวลาเพื่อค่ะถวายงานกับพระองค์แล้วชีวิตของพวกเรานั้นพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าจะมีคุณค่าพระองค์เจ้าค่ะและเป็นพรกับผู้อื่นอย่างมากมายตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่พระองค์เจ้าค่ะเราจะเจือจานและแบ่งปันในสิ่งที่เรามีพระเจ้าค่ะกับพวกเขาด้วยอวยพรพระเจ้าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะจัดเตรียมไว้เพื่อเขาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่ลูกรู้ว่าพระเจ้ากำลังเคลื่อนและจัดเตรียมเข้ามาลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนครับ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาอธิษฐานต่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซู เวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงอยู่กับพวกเรา และขอพระองค์ทรงเสริมกำลังพวกเรา ในการที่เราจะใช้ชีวิตของเรานั้น ในการนมัสการพระเจ้า เราจะใช้ชีวิตของเรานั้น เป็นพรแก่ผู้อื่น รอบๆบริเวณคริสตจักร ทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็น ที่หัวหิน และ ป่าเด็ง ขอพระองค์ทรงอวยพรที่ชีวิตของพวกเรานั้น ที่เป็นจะเป็นพรให้กับผู้อื่น ที่จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการประกาศโดยการใช้ชีวิตของพวกเรานั้น เป็นพรแก่ผู้อื่นด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซู เวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ เวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อ การงานของพระองค์ ในการ ในสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ ผ่านทาง Facebook YouTube หรือ TikTok ขอพระองค์ทรงอวยพรที่จะมีอุปกรณ์ ที่ดี ในการทำงานของพระองค์ ในการเก็บบันทึกภาพวิดีโอหรือเสียงที่จะครบและสมบูรณ์แบบในพระนามของพระองค์ และขอพระองค์ทรงให้การทำคลิปการถ่ายวิดีโอนี้เป็นเกียรติของพระองค์ ไม่ใช่เป็นเกียรติของพวกเรา แต่โดยเป็นเกียรติขององค์พระเยซูคริสต์ ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และขอพระองค์ทรงนำพาที่พวกเรานั้น จะใช้อุปกรณ์ที่พระองค์ทรงให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และลูกขออธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินและป่าเด็ง ที่จะมีโทรศัพท์ ที่จะมีโทรศัพท์ในการที่จะเข้ากลุ่มอธิษฐาน เข้ากลุ่มฟังพระวจนะคำของพระองค์ เข้ากลุ่มในการนมัสการพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพรที่พวกเรานั้นจะมีการต่อยอด และมีมีการอวยพรสื่อและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการเข้ากลุ่มต่างๆนี้ที่มาจากพระเจ้า ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการปกคลุมและปกป้องอุปกรณ์โซเชียลของเราทุกคนที่เราจะมาใช้ในการเข้ากลุ่ม ขอการปกป้องที่มาจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนอาเมนค่ะ
อาเมน
เวลานี้ก็ขอเชิญแม่แดงนะครับ ที่จะอวยพรลูกๆครับ
อ่าจ้าขอบคุณพระเจ้าเนาะเราไม่เหนื่อยนะเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย <laughs> เราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยเราสู้ๆเราไม่ล้าในการทำดีเวลาเวลาเราอธิษฐานนะเหมือนกับเราพูดกับพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะพูดกับเรานะพี่น้องพระเจ้าจะพูดกับเราแล้วก็มีหลายเรื่องหลายอย่างที่อยู่ในความคิดนะคะของเราพวกเราเนี่ยทุกคนเรามีความคิดเยอะนะคะที่จะคุยกับพระเจ้าจะพูดกับพระเจ้าแต่เมื่อเวลาหรือว่าการพูดคุยแบบนี้นะคะมันอาจจะตีกรอบหรือว่าจำกัดกับพวกเราแต่เชื่อไหมว่านะคะพระเจ้าเลือกเราเป็นผู้นำนะคะความคิดของผู้นำมีอิทธิพลมากนะคะคิดอย่างไรนะคะพระเจ้าจะอวยพรอย่างนั้นเพราะนั้นค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะนอนหลับฝันดีนะนอนหลับฝันดีนะคะขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราสาธุการพระเจ้าพระบิดาลูกรักพระองค์และเราทุกคนก็รักพระองค์แล้วเรารักซึ่งกันและกันพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพลังอำนาจแห่งความรักจะปกคลุมพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและเคลื่อนชีวิตของเราไปสู่พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาในการพักผ่อนหลับนอนของเราค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนั้นมีสันติสุขฝันดีพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า พระเจ้าปกคลุมเราด้วยความรักและเราจะรับความรักจากคนรอบข้างเราจะสัมผัสถึงความเมตตาของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพเจ้าแม้เราที่หลับเราจะฝันถึงพระองค์ด้วยมอบกันและกันไว้จนกว่าเราจะพบกันอีกในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
<laughs>